Jamie Dimon เตือนทองคำใกล้ฟองสบู่ สำหรับทิศทางของราคาทองคำนะครับ ใกล้ฟองสบู่ตรงนี้ประกอบด้วยกัน ห้า ปัจจัยนะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ หนึ่ง ราคาทองคำพุ่งแรงจนผิดธรรมชาตินะครับ ล่าสุด Spot Gold แตะที่ราคา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า นะ คำเตือนของ Jamie Dimon มีน้ำหนักมากขึ้นในฐานะ ซี อี โอ ของ เจ พี Morgan นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะว่าคุณ Jamie Dimon คือใครนะครับ Jamie Dimon ก็คือ ซี อี โอ ของ เจ พี Morgan นะครับ ชี้ตลาดกำลังขับเคลื่อนด้วยความเชื่อมั่นเกินจริงนะครับ ไม่ใช่แค่ทองคำแต่รวมถึงหุ้นและคริปโตด้วยนะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนของสภาวะการเงินของโลกที่เข้าสู่ภาวะฟองสบู่แบบวงกว้างนะครับ หรือ asset bubble นั่นเอง สำคัญคือเฟดคือผู้เล่นคนสำคัญครับ จากนโยบายในการปรับลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบห้า basis point นะ ทองคำยังคงเป็นขาขึ้นครับ แต่ไม่ใช่ไร้ความเสี่ยงนะ อันนี้ก็เป็นการเตือนจากคุณเจมี่นะครับ ในฐานะของ ซี อี โอ ของ เจ พี Morgan นั่นเอง นัยยะสำคัญเชิงกลยุทธ์สำหรับนักลงทุนที่ทางคุณเจมี่ได้เตือนไว้นะครับ ระยะสั้นทองคำยังเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยครับ แต่ต้องระวังการย่อตัวทางเทคนิคนั่นเอง